เธอปวดร้าวสักแค่ไหนฉันยิ่งรู้สึกดี
รถคุณหนูจอดอยู่นั่นไงครับ
สร้อยสน
คุณหนู ใจเย็นนะครับ
พี่ทูล
เพนนี นี่ คุณมาที่นี่ได้ไง
เพนนีต้องถามคุณมากกว่า ว่าคุณมาที่นี่ทำไมคุณมาหาใคร
เอ่อผม
สร้อยสนเหรอ นางหน้าด้านคนนั้นคือสร้อยสนใช่ไหม
ไม่ใช่นะ คือ
ถ้างั้นฉันจะไปถามคุณสร้อยสนเอง
นี่คุณเดี๋ยวก่อนคุณฟังผมก่อน
คุณทรงโยม หมอนบ เออคือ หมอนบกับคุณสร้อยสน
ใช่ครับ ผมกับสร้อยเราคุยคุยกันอยู่
เออ
ขอโทษด้วยนะครับที่ลุ่มล่ามกับคุณ
ก็บอกแล้วว่าคุณพิทูลกำลังเข้ามา แต่ไม่คิดว่าคุณเพ็ญพยมจะมาด้วย
แล้ว คุณสร้อยสนมีเรื่องอะไรที่จะคุยกับพี่ทูลเหรอคะ
คุณพิทูลเขามาปรึกษาฉันนะคะ ให้ฉันสืบเรื่องที่มีคนร้ายเข้ามาวุ่นวายกับครอบครัวคุณ
แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกเพนนี
ก็คุณไม่เปิดโอกาสให้ผมพูดเลย แล้วก็ยังมาหาว่าผมกับคุณสร้อย เป็นกิ๊กกันอีก
อะไรนะคะ นี่คุณเพ็ญพยมคิดว่าฉันเนี่ยเป็นช้อยของคุณพิทูลเหรอคะ ฉันไม่ใช่สเปคสาวๆที่คุณพิทูลชอบหรอกค่ะ
แต่เป็นแบบที่ผมชอบนะครับ
เห็นเงียบๆแบบเนี้ยก็ร้ายเหมือนกันนะคะหมอ
ไม่ได้หรอกครับ ผมก็อายุไม่น้อยแล้วนะครับ ช้าๆเดี๋ยวจะอดครับ
อืม
ผมขอขัดจังหวะหน่อยนะครับ
มีธุระอะไรหรือเปล่า
มีแมวขโมยในโรงแรมของเรานะครับ ช่วงนี้แมวจรจัดมันเยอะ ผมก็เลยอยากมาดูปลาของผมว่า โดนแมวกินไปหรือยัง
สงสัยว่าคุณจะมาช้าไปนะ ปลาของคุณเนี่ยยังไม่ตาย แล้วตอนนี้มันก็ดิ้นไปอยู่ในปากแมวตัวอื่นแล้ว
ผมก็คิดๆอยู่นะครับ ว่าจะจัดการไก่แมวตัวนี้
ปลาที่มันไม่มีเจ้าของ แมวตัวอื่นจะมาคาบไปมันก็คงไม่แปลก แต่หมาที่มันเห่าทั้งที่ไม่ใช่เจ้าของ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมาหวงก้างใช่ไหมครับ
ฉันว่าเลิกเห่า หมายความว่าในเมื่อเราเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็กลับไปทำงานค่ะ
ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ เดี๋ยวนี้
แต่ฉันมีธุระต้องคุยกับคุณพิทูลและคุณเพ็ญพยง แล้วเราค่อยคุยกัน
อืม ผมเคยแต่เห็นสถานการณ์หมาฆ่าไปแดก ตอนนี้เพิ่งเคยเห็นหมาอดแดก
คุณสร้อยสนคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่านะคะ เชิญหมอกับพี่ทูลด้วยค่ะ ขอยืมตัวคุณสร้อยสนแป๊บนึงนะคะ
เชิญค่ะ
ฉันคิดว่าฉันจะต้องห้ามมวยซะแล้วค่ะ โหเดือดมากเลยนะคะ แต่ไงฉันก็เชียร์หมอนบนะ เพราะหมอนบเนี่ยก็เป็นคนดี ฉันว่าเขาจะต้องปกป้องดูแลคุณได้แน่ๆค่ะ แต่ คุณปัดเนี่ย คงไม่ยอมง่ายๆ
หมอนพเขาให้โอกาส เข้ามาเป็นชอยตัวเลือกให้ฉัน ฉันก็เลยไม่อยากจะทิ้งโอกาส หรือว่าถ้าเป็นคุณคุณจะทิ้ง
ทิ้งค่ะ ฉันรักพี่ทูลแล้วก็ฉันก็จะรักเขาตลอดไปค่ะ
คุณเพ็ญพยม
เรียกฉันว่าเพนนีค่ะคุณสร้อยสน
ถ้างั้นก็เรียกฉันว่าสร้อยเถอะค่ะ เราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่
ค่ะ ถ้าเราเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องยกโทษให้กับเพื่อนคนนี้ด้วยนะคะ ฉันเนี่ยอาจจะขาดสติไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ถือ
ว่าแต่คุณกับหมอนพรู้จักกันไม่นานทำไมถึง
ฉันคิดว่าเขาปกป้องฉันได้ พี่นพ
สร้อยกับคุณเพนนีเคยมีเรื่องกันมาก่อนใช่ไหม
ไม่มี
ถ้างั้นจะส่งคนไปป่วนเขาทำไม ไหนยังจะเรื่องที่บ้านคุณพันเครือเมื่อคืนนี้อีก
สร้อยจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
พี่ถึงถามไงว่าสร้อยกับเพนนีเคยมีเรื่องกันมาก่อนไหม
ไม่มีก็คือไม่มี
พี่ทูลกำลังมาที่นี่นะ เพนนีเขาโกรธมากเรื่องเมื่อคืนนี้ เขาเลยจะมาที่นี่เพื่อจับชู้ สร้อยพร้อมแล้วใช่ไหม ที่จะดึงชีวิต ของโยธินกับลูกศรให้มันพังลงเพราะว่าความเห็นแก่ตัวของสร้อยอะ
นางหน้าด้านคนนั้นคือสร้อยสนใช่ไหม
ไม่ใช่นะ
ถ้างั้นฉันจะไปถามคุณสร้อยสนเอง
พี่จะปกป้องสร้อย
พี่นพ
คุณมาโผล่นี่ได้ไง
พี่ทูลไม่รู้ว่านางนั่นมันกล้ามายุ่งกับฉัน พี่ทูลเขาไม่ชอบความยุ่งยาก ยังไงเขาก็ต้องไปเคลียร์ เพราะมันกำลังจะทำให้เขาเดือดร้อน
ก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วนี่ ว่าผู้หญิงในคลิปนั่นกับผม ก็คือสร้อยสน รู้ว่าสู้ยังไงก็แพ้ ยังคิดจะแข่งอีกเหรอ
ระหว่างผู้ชายที่หลบอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิง กับผู้ชายที่ปกป้องเขาได้ คุณคิดว่าผู้หญิงเขาจะเลือกใคร
ผมก็เพิ่งรู้นะ ว่าหมอเนี่ย ก็มีรสนิยมที่ชอบกินของเหลือจากผมเหมือนกัน
คุณต้องการอะไร
อยากนอนกับคุณ นี่แกมันเป็นหมอหรือนักเลงวะ
พี่ทูลอยู่ค่ะค่ะต่อยพี่ทูลทำไมอ่ะ
พี่ทูลเขาพูดว่าอะไรคะ
ผมถามเขาว่าเขาเคยนอนกับสร้อยสนหรือยัง
พี่ทูล
สิ่งที่เคยทำกับฉันรับมันขึ้นกลับไป โลกใบเดิมที่สดใสเปลี่ยนเป็นโลกที่มืดดำเพียงเพราะการกระทำ